สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ อ้อนจะมาสอนวิธีการ ร่อนดินใบก้ามปูนะคะ แล้วก็วิธีการทำด้วยว่าเรา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเนี่ยเราทำยังไง คือเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้วเนี่ยอ้อนมีโอกาสกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ที่บ้านต่างจังหวัดเขาก็จะมีแบบต้นก้ามปูอะค่ะที่มันใหญ่ๆ ทุกคนคงเคยเห็นกันเนาะ อ้อนก็ได้ไปเอาจอบเนี่ยถากตรงข้างหน้าดินนะคะ ซึ่งหน้าดินของ ต้นก้ามปูที่มันร่วงลงมามันก็จะมีส่วนผสมของ ใบก้ามปูที่มันเป็นหยาบๆอะค่ะ แล้วก็มีดินผสมอยู่ในนั้น แล้วก็ ใช้จอบถากออกมา แล้วมาใส่กระสอบแบบนี้นะคะ ใส่กระสอบแบบนี้แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 3 เดือน คือก็ไม่ได้หมักอะไรมากมาย คือมัดปากกระสอบไว้แล้วก็ตั้งไว้หลังบ้าน ทั่วๆไปค่ะ ให้เขาโดนแดดโดนฝนโดนอะไรคือตามธรรมชาติของเขาไป แล้วทีเนี้ย พอครบ3 เดือนแล้วก็มาเปิด ปากถุงอย่างเงี้ย มันก็จะมีพวก ใบก้ามปูที่ถูกย่อยแล้ว แล้วก็ กิ่งก้านของ ต้นก้ามปูอะค่ะ ผสมลงไปด้วย แล้วก็มีดินผสมอยู่ในนั้น ซึ่งคุณสมบัติของใบก้ามปูที่นิยมเอามาใช้กับแคคตัสนะคะ จะมีธาตุไนโตรเจนสูงมาก มีประโยชน์กับพืชหลายๆชนิดนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแคคตัสนั่นเอง และทีเนี้ย ตัวนี้อย่างเช่นคลิปที่ผ่านๆมาก็จะพยายามอธิบายว่าเราสามารถทำอะไรเองได้บ้าง ไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรหาวัสดุง่ายๆที่มีตามบ้านตาม สวนตามป่าอะไรเงี้ยค่ะ คือต้นใบก้ามปูนี่จะมีหาง่ายมากเลย นี่เรามาดูกันนะว่าอ้อนทำยังไง อุปกรณ์ก็มีเหมือนเดิมค่ะ ที่ตักที่ตวงอะไรธรรมดาไม่ได้อะไรมาก แล้วก็มี ตะกร้าที่มันเป็นตาเหมือนเดิมอะค่ะ ที่มันมีรูๆเยอะๆหน่อย กว้างๆหน่อย แล้วก็กะละมังใบหนึ่ง นี่เรามาดูกันว่าทำยังไง นี่ ตักใบก้ามปูที่เราหมักด้วยวิธีธรรมชาติไว้นะคะ แล้วก็ ใช้มือทำแบบนี้ พวกเศษอาจจะมีพวกก้อนหินอะไรเงี้ย จะได้ไม่หลุดลงไปเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีกิ่งของใบก้ามปูใหญ่ๆ ส่วน ใบมันเนี่ย เขาก็จะเปื่อยยุ่ยออกมาโดย ตามธรรมชาติแล้วที่เราเอาใส่กระสอบแล้วเรา มัดปากกระสอบตั้งทิ้งไว้ ให้ตากแดดตากฝน 3 เดือนนะคะ นี่ค่ะทุกคน มันก็จะเหลือ เฉพาะกิ่งแบบเนี้ย อันนี้เราสามารถเอาไปปลูกพืชผัก ของเราได้นะคะ ก็ทำให้ดูอีก ง่ายมากค่ะทุกคนไม่ต้องไปซื้อนะคะ แล้วก็ใช้มือบี้ๆหน่อยปั่นๆหน่อย เนี่ยค่ะ หลุดลงไปเลย ได้แล้ว ที่เห็นเยอะๆนี่คืออ้อนแอบทำ ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนจะให้ดู นี่ เขาจะมีความละเอียดของใบก้ามปูกิ่งก้าน กิ่งด้วยใบด้วยดินหน้าดินของ ต้นก้ามปูที่เราใช้จอบถากๆมาแล้วก็มาหมักไว้ในกระสอบนี่นะคะ ทุกคนสวยงามมากมีประโยชน์มากเราไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะหลายตังค์เหมือนกันนะดินหมักใบก้ามปูเนี่ย นะส่วนใหญ่บ้านต่างจังหวัดทุกคนเชื่อว่ามีนะคะเยอะมาก ยังไงก็ ลองทำดู นะคะเหมือนเลยเหมือนที่เราไปซื้อมาเลยเนี่ย มีประโยชน์ เดี๋ยวคลิปนี้เอาประโยชน์สาระความรู้ต่างๆการประหยัดมาให้ติดตามชมเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าอ้อนจะหา อะไรเรื่องราวดีๆมาฝากกันขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ